รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเสนอชวนกินชุดที่หนึ่งโดยสถานีน้ำมันปตท สนามข่าวชวนกินท่าเกษมพิทยาวันนี้
ยกสายปลามาปากช่อง เสิร์ฟขึ้นโต๊ะหลากหลายเมนูยั่วๆโดนใจ จัดจ้านครบเครื่องนะครับ นี่ครัวณปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อ่า
ปลาที่นี่จะสดนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่าย
ครับ
เราก็จะไปจ่ายตลาดทุกเช้าอะค่ะค่ะ
อ่าอ่า
อย่างเช่นปลาช่อน ปลานิลปลาทับทิมอย่างเงี้ยค่ะ เราจะสดแล้วก็ใหม่ทุกวัน
อ๋อ
คนก็จะรักษาสุขภาพ ทานปลาเป็นหลัก
อืม ครับ
ทานผักเป็นยา
คือเมื่อก่อนเป็นเป็นเชฟงานอยู่ทางเหนือแล้วก็ พี่สาวจะเปิดร้านก็ผมก็ลองมาช่วยปากช่องจะมีเฉพาะร้านผมร้านเดียวปลายำมะม่วง
อ่า
กะหรี่นี่จะเป็นสูตรเฉพาะ
อ๋อของเชฟเองเลย
ของของเชฟเอง
เมนูชูโรงปลากระพงพริกเกลือนะครับ ปลากระพงสดๆหั่นเป็นชิ้นทอดจนเหลืองกรอบ นำมาคั่วกับพริกสามสีกระเทียมแล้วก็เกลือปรุงรสนะครับหวานๆเค็มๆแซ่บๆ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยจัดเลยไหม ไป ปกติเคยกินแต่เป็นกุ้งผัดพริกเกลืออันนี้เปลี่ยนมาเป็นปลากระพง ก็ดีไปอีกแบบนะ เนื้อปลามันแน่นเลย อืม หอมพริกเกลือ แล้วก็กระเทียม มาตัวนะ อืม
สายปลาต่อเลยปลาทับทิมยำมะม่วง ปลาทับทิมทอดกรอบๆนะครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ โรยน้ำยำมะม่วงซอยรสจัดจ้านแซ่บดี
ไม่ค่อยเผ็ดมากได้อยู่ อืม
ปลาช่อนโบราณก็หวานหวานพริกเผาเครื่องสมุนไพรผักแกล้มสดๆ
หวานหวาน ว้าว อืม
หอสายปลาไม่น่าพลาด ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปลากระพงพริกเกลือ ปลาทับทิมยำมะม่วง ปลาช่อนโบราณอ๋อยงานเนี้ยเจ๊เผือกมีจุกจ้า
อย่าเพิ่งจุกนะครับยังมีชุดใหญ่สายทะเลมาฝาก ต้มยำทะเลมะพร้าวอ่อนสดร้อนๆให้โล่งคอน้ำซุปต้มยำเขาใช้น้ำมะพร้าวเป็นส่วนผสมนะครับทำให้กลมกล่อมหวานๆมันๆหอมๆ
จงจงจง อืม เอาก่อนเอาก่อนร้อน อืม เฮ้ย ใช้ได้อ่ะ
ส่วนห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนก็ต่อเลยนะครับไม่คุยเยอะเจ็บคอ
อ่า ดี
เสิร์ฟทะเลต่ออีกสักหน่อยปูนิ่มผัดผงกะหรี่ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับอีกเมนูยอดนิยมไม่เชื่อต้องมาลอง
เฮ้ยทำงานห่อเลย
ส่วนข้าวอบสับปะรดก็เสิร์ฟมาทั้งลูกแบบนี้เก๋ดีนะครับรสชาติถือว่าใช้ได้น่าจะถูกปากหลายคน
ต่อได้นะ เฮ้ยเขาให้ข้าวน้อยอ่ะ เมนูนี้ อย่ากินคนเดียวนะเดี๋ยวมันจะจุกยังมีอีกหลายเมนูดิเพียบเลยอ่ะ ให้เยอะมาก อืม ดีงาม
โอ๊ยยัง ยังไม่พอ ยังมีข้าวอบข้าวอบห่อหมกมะพร้าว ปูนงปูนิ่มอะไรอีก เจ๊เผือกเริ่มจะจุกแล้วนะ ยังไม่หมดอีกหรออะหรือว่า มีอะไรแถมให้อีกคะ
แม่ก็สนามข่าวชวนกินมาทั้งทีไม่ให้เสียชื่อมีสายแซ่บมาให้ลองด้วย ทั้งลาบเหนือลำแต๊ะ ส้มตำผัดหมี่โคราชแซ่บอีหลีนะครับไม่ให้เสียชื่อมาทั้งทีถ้าไม่สั่งนี่ถือว่ามาไม่ถึงโคราช
หวานไหม
หวานหวาน
อ่าเย็นไหม
เย็นเย็น
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ถ้ายังไม่จุใจก็มาเช็คอินมาฟินกันต่อนะครับที่กัดร้านครัวณปากช่อง อยู่ถนนมิตรภาพทางเข้าเมืองปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเลยโรงพยาบาลปากช่องมาหน่อยเดียวนะครับร้านอยู่ถนนสายในเส้นคู่ขนานเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับ